นิกกี้ณฉัตรโพสต์คลิปหวานกับสาวผมสั้นหน้าคุ้นๆ จับตาเปิดตัวรักครั้งใหม่ค่ะ วันนี้มีเรื่องให้ต่อมเผือกทำงานกันอีกแล้วค่ะสำหรับเรื่องราวของหนุ่มนิกกี้ณฉัตรที่ก่อนหน้านี้หลายคนเนี่ยก็แอบดราม่าสงสารกันไปตอนที่สาวก้อยอรัชพรแฟนเก่าเปิดตัวคบกับคุณทิมพิธา แถมหนุ่มนิกกี้ก็ทำคลิปเศร้าเฮิร์ตออกมาอีกก็ทำเอาหลายๆคนเนี่ยถึงกับจับตาค่ะว่าหนุ่มนิกกี้ยังตัดใจไม่ได้หรือเปล่าซึ่งหนุ่มนิกกี้ก็ออกมาปฏิเสธชัดเจนเลยค่ะบอกว่าไม่ได้เศร้าเป็นแค่คอนเทนต์เฉยๆแถมเย้ยด้วยค่ะว่าตอนนี้มีคนคุยแล้ว และล่าสุดค่ะเหมือนว่าจะเป็นการเฉลยไกลๆหรือไม่นะเพราะว่าจู่ๆนายน้อยก็ลงคลิปใน TikTok แบบสวีทหวานเจี๊ยบกับสาวผมสั้นหน้าเก๋นั่งเคียงข้างกันแบบสนิทเวอร์คุณผู้ชมถึงจะไม่ได้มีแคปชั่นแต่ว่าภาษากายมันก็ฟ้องค่ะหลายๆคนมองว่า feel แบบนี้เนี่ย feel แฟนชัดๆจนชาวเน็ตก็อดไม่ได้ที่ต้องเข้าไปแซวกันหน่อยค่ะและสาวคนนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหน้าคุ้นๆอ๋อที่แท้คุณเล็กวสุนางเอก MV เพลงไม่รู้จะโทรหาใครของ Yesterday นี่เองค่ะ ที่หนุ่มนิกกี้ก็เพิ่งจะไปเล่นด้วยนั่นแหละแหมสรุปไม่รู้ว่าไปรับงานหรือว่าไปหาแฟนกันแน่เนาะเพราะว่านอกจอก็ยังหวานอยู่เลยแถมมีคนตาดีค่ะแอบเห็นว่าทั้งคู่เนี่ยควงกันไปดูคอนเสิร์ตด้วยนะ และอีกหนึ่งความโป๊ก็คือพี่นิกกี้แกก็ตามไปกดไลค์รูปใน IG สาวเล็กวสุแบบรัวๆทุกรูปเลยคุณผู้ชมจนชาวเน็ตเนี่ยก็จับตาค่ะและขนาดวง Yesterday เองก็ยังทนความหวานไม่ไหวโผล่มาคอมเมนต์แซวในคลิปค่ะว่าไม่ร้องไห้แล้วนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทรงนี้เนี่ยเพื่อนรู้ความลับก็เลยมาแซวกันหรือเปล่าไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ และสำหรับสาวเล็กวสุนะคะโปรไฟล์ก็ไม่ได้ธรรมดาเลยค่ะเป็นนักแสดงที่หลายคนก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเล่นซีรีส์โฆษณาเป็นนางเอก MV เพลงดังเพียบ ทั้งของวานแอนดอฟเสกโลโซสแตมอภิวัตและหน้าเก๋เท่ปนน่ารักขนาดนี้ก็ไม่แปลกใจค่ะที่จะทำให้หนุ่มนิกกี้สามารถ move on ได้ไวเวอร์ตอนนี้ชาวเน็ตก็เชียร์กันสนั่นเลยค่ะบอกว่าเปิดตัวไปเถอะถ้าเกิดเป็นแฟนกันจริงๆอ่ะรูปคู่ต้องมาแล้วตอนนี้เราก็รอแค่หนุ่มนิกกี้ออกมาคอนเฟิร์มเองอีกครั้งนึงค่ะว่าสาวเล็กวสุเนี่ยใช่คนที่เคยบอกไว้หรือเปล่าว่าตอนนี้กำลังคุยกันอยู่หรือจริงๆแล้วคุณนิกกี้แค่แกล้งสับขาหลอกให้คนชอบเผือกแบบเราสับสนเล่นๆ ถ้าคุณผู้ชมเป็นคนที่ชอบข่าวสารไม่อยากพลาดประเด็นไหนเลยสักประเด็นติดตามช่องเราเลยค่ะ Peak Time และ Peak Time ENT ช่องเราเร็วแรงและกล้าพูดถึงประเด็นที่หลายๆช่องไม่กล้าพูดถึงค่ะ